ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมวินเทจนะครับสวยคลาสสิกเสียงดีมาจากประเทศญี่ปุ่นอีกเครื่องหนึ่ง Sharp นะครับ Optica SR1M นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ สภาพถือว่าสวยมากๆแล้วครับตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับสภาพเดิมๆทั้งหมดในเครื่องนี้นะครับไม่มีการ ซ่อมหรือเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผลิตปีนะครับ1980นะฮะอายุ41ปีแล้วตัวนี้นะครับกำลังขับนะครับข้างละ20วัตต์บวก20วัตต์นะครับเป็นแอม ที่ให้เสียงได้นุ่มนวลนะครับไพเราะนะครับเสียงออกแนววินเทจนะครับตัวนี้แล้วก็มีเสียบไมค์ได้ด้วยนะครับไมค์นะครับตัวนี้เป็นตัว mix เสียงตัวนี้เป็นตัว reverb นะครับ Echo แบบรางสปริงนะครับตัวนี้เป็น Echo รุ่นโบราณนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในเดิมๆทั้งหมดนะครับตัวปรับ volume ต่างๆเดิมๆทั้งหมดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเครื่องภายในนะครับ เครื่องภายในเรียบง่ายสะอาดตานะครับตัวนี้นะครับวงจรต่างๆนะครับเดิมๆทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับ เป็น power module นะครับซ้ายกับขวานะครับ HA 1397นะครับอะไรมีเยอะแยะนะครับรุ่นนี้นะครับเป็น power module ของ Hitachi นะครับเสียงดีมากนะครับทุกวันนี้เขาก็เอามาทำแอมเล่นกันเยอะนะครับเบอร์นี้นะครับตัวนี้ นี่ครับรางสปริงจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น reverb นะครับก็คือ Echo รุ่นเก่านั่นเองนะครับเป็นรางสปริงนะครับ สมัยก่อนนะครับนี่ครับงานของเขานะครับไม่ธรรมดา นะครับให้เสียงได้ ยอดเยี่ยมนะครับให้เสียงได้ยอดเยี่ยมโดยที่ ไม่ต้องใช้อะไรมากมายนะครับนี่ครับวินเทจสุดๆนะครับด้านหลังนะครับ รุ่นนี้นะครับเข้าไปดูในเน็ตนะครับข้อมูลเยอะแยะมากมายนะครับ พวกฝรั่งพวกรัสเซียก็เล่นกันเยอะนะครับรุ่นนี้นะครับ ทีนี้เขาทำในบ้านเขาเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าง่ายๆครับเบสแหลมนะครับ balance แล้วก็ selector เลือกต่างๆ volume มีแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากมายนะครับตัวนี้ นะครับ นี่ครับสวยนะครับตัวนี้ใช้ไฟ100โวลต์นะครับใช้หม้อแปลงนอกได้นะครับหม้อแปลง100วัตต์ก็ใช้ได้แล้วนะครับลูกหนึ่ง300-400 บาทนะครับนะฮะไม่แพงนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ต้องไปแปลงเครื่องนะครับเดิมๆดีที่สุดนะครับใครอยากได้แอมดีๆราคาประหยัดเสียงดีๆก็จัดไปได้นะครับตัวนี้มี phono ด้วยนะครับมีภาคเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยนะครับ ต่อเครื่องเล่นแผ่นเสียงได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปิดฝาเครื่องและทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ นี่ครับ แนวเสียงนะครับเดี๋ยวลองฟังเลยนะครับนุ่มนวลนะครับวินเทจนะครับเบสดีอยู่นะครับใช้ได้แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างยังเดิมๆอยู่นะครับเดี๋ยวลองฟังกันเลยนะครับเสียงวินเทจมากนะครับ
เกลียดดวงใจ ตัวเองนัก รักใคร ไม่เคยได้ชื่นชม มัวแต่เพลินเชื่อคารมเขา ลวงจนตรมตลอดใจ เจ็บช้ำคราวก่อนร้าวร้อนจนสุดจะทน กี่คนที่ทิ้งเราไป
เบสนะครับแหลมนะครับ
แรกบอกรักเราจริงๆนานหน่อยทิ้งเราจนไกล แล้วใครไม่ช้ำอุรา จากกันที่ที่เคยรัก รักลว
เดี๋ยวลองไมค์ให้ดูนะครับ
งจนใจ
โอ้
เราด้านชา
โล1 2 3 4โล
คอยรอคนที
โล โล่
เมตตา
โล โลโลเนี่ยครับเป็นเสียงกล้องแบบ reverb สมัยก่อนนะครับโลโล จะมากจะน้อยได้นะครับโลโลจะมากจะน้อยก็ได้นะครับเขาเรียกว่าเอ็กโคโบราณนะครับ reverb นะครับ
ตื่นพลันคืนคม
โลโลลองปรับเสียงมากน้อยได้นะครับปรับเสียงนักร้องมากน้อยได้นะครับตัวนี้นะครับ
ดวงชีวีมีแต่ทุกข์ทรมา
โลโล1 2 3 4
น ร้าวรานจากนี้จนตาย จากกันที่ที่เคยรัก รักลวงจนใจเราด้านชา คอยรอคนที่เมตตา หลง รอคอยมาจนเนิ่นนาน ความรักเราแน่ แท้จริงก็แต่ในฝัน ตื่นพลันคืนคมซ้ำซา ทนอยู่ทั้งดวงชีวีมีแต่ทุกข์ทรมานร้าวรานจากนี้จนตาย
เสียงดีนะครับ ปิดเพลงแล้ววอลลุ่มไม่ได้เบาก็เงียบกริบนะครับ ไม่มีจีฮัมกวนแม้แต่นิดเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ใครอยากได้แอมป์วินเทจเสียงวินเทจเพราะๆนะครับ ดีๆ ราคาประหยัดนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้ขอบคุณมากครับ